ฉะนั้นการจาริกบุญครั้งนี้ ถือว่าเรามาจารึกธรรมด้วยกัน เพื่อน้อมนำไปปฏิบัติในชีวิต ตามรอยบาทพระพุทธองค์ให้ถึงองค์ของพุทธะจริงๆ ฉะนั้นเราไปสถานที่เอาสถานที่ที่หนึ่งก่อนก็คือสถานที่ประสูติ ฉะนั้นคนคนหนึ่งเกิดมาบนโลกนี้ ทำให้โลกได้รู้ได้ตื่นได้เบิกบาน ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด พระองค์เปล่งปฐมวาจา ตอนที่ประสูติ อัคโคหะมัสมิโรกัสสะ เสโทหะมัสมิโลกัสสะ เสโทหะมัสมิโลกัสสะ เราคือผู้เลิศ เราคือผู้เจริญ เราคือผู้ประเสริฐ การเกิดครั้งนี้จะเป็นการเกิดครั้งสุดท้าย ต่อไปภพใหม่ไม่มีอีกแล้ว นี่คือปฐมวาจาของมหาบุรุษ ฉะนั้นเราเกิดมาภพหนึ่ง ชาติหนึ่ง ครั้งนี้เราจะทำชีวิตเราอย่างไร ให้ถึงจุดหมายปลายทาง พระองค์เป็นต้นแบบให้กับเรา แห่งที่สองที่พระองค์ตรัสรู้ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ หลังจากพระองค์ตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็ได้เปล่งปฐมวาจา เปล่งปฐมวาจา อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิปิสัง ขหกาลังคเวสันโต ทุกขาชาติปุณณปุณัง เมื่อเราแสวงหานายช่างผู้สร้างเรือน เมื่อไม่พบ เราได้ท่องเที่ยวไปในโลก เป็นอเนกชาติ การเกิดทุกครั้งเป็นทุกข์ล่ำไป ฉะนั้น พระองค์เปล่งแล้ว ตามเห็นแล้ว นายช่างผู้สร้างเรือนก็คือตัณหา ฉะนั้นพระองค์ทำลายทุกอย่างที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ก็คือประสูติตรัสรู้เป็นพุทธะที่นี่ จากนั้นมาพระองค์ประกาศพระพุทธศาสนาที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน หรือสารนาถปัจจุบัน พระองค์ก็วางกรอบในการดำเนินชีวิตให้กับพวกเรา หลักในการแก้ปัญหาชีวิต ก็คืออริยสัจสี่ คือความจริงอันประเสริฐ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ที่พระองค์วางหลักไว้ให้กับพวกเรา ให้พวกเราเดินตามรอยบาทพระพุทธองค์ ด้วยมรรคมีองค์8 สรุปสั้นๆ จากมรรคมีองค์8 เหลืออยู่เพียงแค่3ประการ ก็คือศีลสมาธิปัญญา สุดท้ายก่อนพระองค์จะจากพวกเราไป ก็ยังเป็นห่วงชาวพุทธ สาวกของพระองค์ ก็ได้ตรัสคำสุดท้ายก่อนที่จะหมดลมหายใจว่า อย่าประมาท 84,000 พระธรรมขันธ์ สรุปย่อลงก็คือความไม่ประมาทในชีวิต ฉะนั้นเราเกิดมาหนนี้ ชาตินี้ได้ร่างกายของความเป็นมนุษย์ จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับความเป็นมนุษย์ ฉะนั้นหลักธรรมที่จะทำให้เราเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แบบ มีหลักธรรมอยู่เรื่องหนึ่งก็คือมนุษยธรรม หรือเขาเรียกว่าเบญจศีลเบญจธรรม นั่นแหละคือธรรมที่ทำให้เราเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แบบ ฉะนั้นหลักธรรมที่สำคัญอีกข้อหนึ่งที่พวกเราไม่ต้องมาโต้เถียงกัน ก็คือการอธิษฐาน ฉะนั้นพระองค์พุทธองค์อธิษฐานอะไรบ้าง พวกเราตามรอยบาทพอมองเห็นไหม ว่าแต่ละครั้งที่พระองค์กระทำอะไร พระองค์ตั้งจิตอธิษฐาน เอาตั้งแต่วันที่พระองค์ออกบวช ใช้มีดตัดมวยผมเนี่ย ใช้พระคันตัดผ้าเมาลีเนี่ย ใช้ผ้าเมาลี ตัดผมตัวเองแล้วโยนมวยผมขึ้นอากาศ แล้วพระองค์ก็ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ถ้าเราจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้มวยผมลอยอยู่กลางอากาศ ฉะนั้นท้าวสักกะเทวราชก็นำพานมารองรับมวยผม พระองค์ก็เลยมั่นใจว่าต้องได้เป็นพุทธะแน่นอน นั่นคือการตั้งสัจจะอธิษฐานในการปฏิบัติตนของพระองค์ จากนั้นมาเมื่อพระองค์มา เสวยอาหารที่นางสุชาดาถวาย จากนั้นก็มาฉันที่แม่น้ำเนรัญชลา แล้วนำถาดไปลอยเสี่ยงทาย นั่นก็เสี่ยงอีกแล้ว ถ้าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ถาดลอยทวนกระแสน้ำ เขาพูดเป็นภาษาหนังสือ คำว่าลอยทวนกระแสในที่นี้ก็คือ พระองค์จะไม่ไปตามกระแสของความคิดคือกิเลส ฉะนั้นชีวิตของเราก็ต้องทวนกระแส ความโลภความโกรธความหลง ถ้าเรามุ่งที่จะลอยตามมัน เราแพ้ ฉะนั้นถ้าเราทวนมันตลอดไม่ไปตามมัน เราชนะ จากนั้นมาพระองค์ก็มาตั้งสัจจะอธิษฐานอีกอยู่ที่ต้นโพ ไม่ใช่มานั่งอยู่ต้นโพแล้วนั่งเฉย ตั้งสัจจะอธิษฐาน เขาเรียกว่า จตุรงค์มหาปณิธาน เคยได้ยินไหม จตุแปลว่าสี่ ลงก็คือองค์ประกอบ มหาประธานก็คือตั้ง ความเพียรประธานเนี่ย ความยิ่งใหญ่เนี่ย สี่ข้อ พระองค์ตั้งว่าอย่างไง แม้เลือดในร่างกาย จะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนัง เอ็นกระดูกก็ตามที สี่ข้อ เลือด เนื้อเนี่ย มันไหลออกไปจากร่างกายทั้งหมดเหลือแต่หนังเอ็นกระดูก รวมเป็นสี่ ถ้าไม่ตรัสรู้จะไม่ยอมลุกไปจากต้นโพนี้เด็ดขาด สุดท้ายพระองค์ก็ ต้องต่อสู้กับกิเลส ที่เขาเรียกว่ามาร ความโลภความโกรธความหลงตัณหามานะทิฏฐิที่ฝังอยู่ในจิตของพระองค์สลายออกทั้งหมดในคืนนั้น และได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ฉะนั้นการอธิษฐานน่ะ โยมไม่ต้องไปภาวะพะวงที่ไหน เราทำบุญทุกครั้ง เราอธิษฐานไม่ผิด ถ้าเรามองย้อนชีวิตของพระพุทธเจ้า พระองค์ทำอะไรทุกอย่างอธิษฐานทั้งนั้นเลย ฉะนั้นมีอยู่ชาติหนึ่งที่พระองค์มาบำเพ็ญ อธิษฐาน ใน10บารมีที่เราสวด ฉะนั้นไม่ผิดหรอก ฉะนั้นโยมทำอะไรตั้งจิตให้มั่นคง แล้วมุ่งตรงไปสู่เป้าหมาย ให้ถึงจุด ที่เราตั้งไว้จึงจะประสบความสำเร็จ ฉะนั้น ปนมมือว่าตาม วันที่ชีวิตไม่ขาดทุน
วันที่ชีวิตไม่ขาดทุน
คือวันที่เราได้ทำบุญและให้อภัย
คือวันที่เราได้ทำบุญและให้อภัย
วันที่ชีวิตเราได้กำไร
วันที่ชีวิตเราได้กำไร
คือวันที่เราได้ตั้งใจทำความดี
คือวันที่เราได้ตั้งใจทำความดี
ขออวยพรให้ญาติโยมทุก ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละ ให้มีฤทธิ์เหมือนพระ โมคคัลลานะ
สาธุ
ให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตร ให้ผู้มีทรัพย์สมบัติมากมายเหมือนพระศิวลี
สาธุ
ให้เป็นผู้ใจบุญสุนทรทานเหมือนกับนางวิสาขาและอนาถปิณฑิกะ
สาธุ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเทอ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ถ่ายภาพหมู่กันกับสังหารเลยแบ่งกันด้วย